สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางของยางพาราประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามบาทห้า เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ เจ็ดสิบหกบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งบาทหก สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ห้า สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก ห้า สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทเก้าสิบหก สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หก สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบสองบาทสามสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก หก สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ และก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็คือปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลยค่ะ